เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปชมผลไม้ที่ชื่อน่าสนใจมากครับนั่นคือเงาะลิ้นจี่นะครับผมที่สวนมาลาบ้านกมเก้าอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ ผลไม้สีแดงที่เห็นอยู่นี้นะครับชื่อว่าเงาะลิ้นจี่หรือว่ามีอีกชื่อก็คือเงาะปูลาซันเป็นพันธุ์จากประเทศมาเลเซียครับ ส่วนเงาะลิ้นจี่นี้นะครับเป็นของพี่ขวัญที่มีเงาะลิ้นจี่หนึ่งร้อยยี่สิบต้น บนพื้นที่ยี่สิบไร่ครับสวนของพี่ขวัญนะครับปลูกเงาะลิ้นจี่มาแล้วยี่สิบปีตั้งแต่สมัยคุณพ่อนะครับขายดีมากคนแย่งกันซื้อทุกปีครับสวัสดีครับพี่ขวัญครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะคุณกันชื่อสุนีพรเหล่าวิวัฒน์เกษมนะคะชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ
พี่ขวัญเริ่มปลูกเงาะลิ้นจี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ปลูกน่าจะสักยี่สิบปีที่แล้วได้แล้วค่ะคุณพ่อนำต้นพันธุ์มาจากประเทศมาเลเซียเข้ามาปลูก
ลักษณะเด่นของเงาะลิ้นจี่คืออะไรครับพี่
เงาะนี้จะเป็นเงาะสายพันธุ์หนึ่งนะคะผลเขาจะสีแดงสดมองเผินๆจะคล้ายๆลิ้นจี่ยักษ์ไม่มีขนแต่จะมีหนามนิดหน่อยค่ะเปลือกหนารสหวานอร่อย
ตกลงว่าเงาะลิ้นจี่เนี่ยนะครับเหมือนเงาะหรือว่าลิ้นจี่กันแน่ครับ
น่าจะผสมระหว่างเงาะกับลิ้นจี่นะคะคือด้วยความที่ว่าเขามีความฉ่ำเนื้อมันวาวเหมือนลิ้นจี่ก็อาจจะเป็นเงาะลิ้นจี่แต่ว่าด้วยรูปลักษณ์ตัวของผลเขาก็จะเหมือนเงาะแต่ไม่มีขน
แล้วเนื้อของเงาะลิ้นจี่เนี่ยมีรสชาติยังไงครับพี่
เนื้อเขาก็จะเหมือนทางเงาะค่ะมันวาวแล้วก็เนื้อจะไม่ติดเม็ดรสชาติจะเหมือนเราทานเงาะกับลิ้นจี่ไปในตัวพร้อมๆกันจะไม่ได้ฉ่ำน้ำแล้วก็แสบคอเหมือนเงาะโรงเรียนแต่ว่าจะหวานเย็นๆเหมือนเรากินลิ้นจี่ไปด้วย
ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าขายในพื้นที่นะคะกิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะขายออนไลน์กิโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ฤดูการเงาะลิ้นจี่อยู่ช่วงไหนครับ
เขาจะเริ่มเป็นดอกประมาณเดือนมิถุนาแล้วจะเริ่มเป็นลูกประมาณสิงหากันยาเนี้ยค่ะจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวปีหนึ่งก็มี สามพันถึงห้าพัน โลประมาณนี้
ผลผลิตของเงาะลิ้นจี่นะครับอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน และถ้าตอนนี้ผมอยากสั่งเงาะลิ้นจี่มาชิมเนี่ยก็ไม่ทันแล้วใช่ไหมครับ
เดือนตุลานี้ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ก็หมดแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าปีหน้านะครับผมต้องการสั่งเงาะลิ้นจี่เนี่ยนะครับขั้นตอนในการสั่งต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ปกติแล้วจะเปิดจองประมาณช่วงเดือนพฤษภานะคะเพราะเราจะต้องดูว่าปีนี้เขาเป็นดอกมากน้อยแค่ไหนสามารถได้ผลผลิตจำนวนเท่าไหร่เราจะได้มาคำนวณจำนวนปริมาณที่เราจะเก็บได้เพื่อที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้พอกับออเดอร์ที่เรารับไว้อะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอลงชื่อก่อนตอนนี้เลยได้ไหมครับก่อนเดือนพฤษภา
ได้เลยค่ะคือลูกค้าสามารถโทรมาจองได้แล้วขวัญก็คือเหมือนกับจะทำบันทึกไว้พอถึงใกล้ๆจะเปิดรับออเดอร์จะแจ้งลูกค้า
แล้วตอนนี้มีคนลงชื่อจองเยอะแล้วหรือยังครับ
มีค่ะมีเยอะมากบอกเลย
แล้วสำหรับคนที่อยากลงชื่อจองเงาะลิ้นจี่ในปีหน้านะครับต้องติดต่อพี่ขวัญทางไหนครับ
ลูกค้าทักแชทเพจได้เลยค่ะจะมีเพจโดยตรงเลยชื่อเพจเงาะลิ้นจี่สวนมาลายกมเก้าเบตงเลยค่ะ เบอร์โทรก็ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้าโทรโดยตรงได้เลยค่ะชื่อขวัญ
อร่อยกว่าเงาะก็เสียงหัวเราะของพี่นี่แหละ <laughs> อายตัวเองวะ